เราเห็นรถกอล์ฟที่มาไหมคะนั่นคือเด็กหญิง Prim นะคะเด็กหญิง Prim เขานั่งรถกอล์ฟ อีตุ้ยเขาไปตามรถกอล์ฟให้มารับพา Prim เลยนั่งรอบห้างพารากอน บ๊ายบายลูก ถึงแล้วลูกค่ะถึงแล้วลงได้แล้วลูก
ลงกันนะลูก
เราไปดูตุ๊กตาในห้างกันดีกว่าเราลูกปะ
จุ๊บจุ๊บขอบคุณ
รอบใหญ่แล้ว
น้องพี่ขอบคุณพี่เขาหรือยัง
ครับ ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายแล้วเที่ยวรอบหนึ่งแล้วมีอะไรขายบ้างเมื่อกี้เจออะไรบ้าง ร้านขายกีตาร์แว่นตาร้านหนังสือ ได้เจอร้านค้าเยอะแยะ
เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก
ไม่ได้
ไอ้อีกบ
<laughs> บ๊ายบายครับ
อีกบอยู่ในนั้น
ขอบคุณครับ
อ่ะหลบลูกหลบลูกหลบ
ครับไปแล้วนะครับ
ไปแล้วขอบคุณนะคะ
นั่งสบายชมบรรยากาศ
เราไม่ได้ทิป
นี่ใครนะพี่ ใคร รู้จักไหม ก็ไม่สนใจ ใครนะ พี่ผู้หญิงปะ พี่หยุงหญิง พี่หยุงหญิงนะ พี่ผู้หญิง ไปดูอะไรลูก
ไปดูกันไปดูอะไร ไว้เดี๋ยวมันหนีบมันหนีบลูกยืนยืนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เก่งจังเลย
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆวันนั้นพาที่ไปสนามบินอ่ะพาไปขึ้นทางเลื่อนอ่ะกอดน้องขิมแน่นเลย
เก่งจังเลยนะเนี่ย แม่ไปทางนี้แล้วคุณแม่ไปทางนี้ โบกมือ bye bye ป้าสิ bye bye ป้า bye bye ป้า อุ้ยหมีหมี
ใช่หมีหมีไหม ไม่ใช่
รีบขายก่อนนะ
ตัวใหม่ถามว่าใช่หมีหมีไหมไม่ใช่ตัวใหม่ ระวังเขาล็อกพื้นนะลูก
ของใครลูกของใครคะ
ไม่ใช่ของหนูอะลูก อ๋อนี่ของที่
ไอ้จับนั่งไอ้โยไอ้โย
เดี๋ยวไปหยิบหมวก
ได้ไหมได้ไหม ดีจังเลย ชุดเต็มเลยชุดเต็มเลย
เป็นชุด เป็นชุด
ชุดของใครใช่ของหนูหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่
หมวกกับแม่ก่อน
หมวกเหรอหมวกเหรอไม่ไปดูหมวกกันก่อนไปดูหมวกด้วยนะไปดูน้ำหกน้ำหก
ไม่หกไม่หก
พี่ไปดูหมวกกันเลยตกจากตูปะ พี่ไป
นี่เราติดใจกันนั่งรถกับที่นี่มากเลยนี่พามาเช็ดก้นที่ห้องน้ำใกล้ๆมีรถกอล์ฟก็เอามาขึ้นอีกแล้ว
ลงมาได้แล้วลูกมาแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา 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 ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วป่ะลูก